เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนเนาะในช่วงย่ำมะแรงนะครับผมเฮาสิมาพอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับผมหลังจากที่เฮาให้เลขเพื่อนๆไปก็คือนะครับผมดับหลักหน่วยล่างนะครับเพื่อนๆเนาะเป็นเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับผมเพื่อนๆเพิ่นบอกว่าเจ้าเฮ็ดผิดเด้อไปสั่นว่าแก้ไขแน่ไปสั่นว่าในสูตรที่4นี่นะครับผมก็คือ เฮาได้เลขนะครับผมเฮาบวกเลขบ่ครบนะครับเพื่อนๆแม่นอีหลีนะครับผมเฮาตรวจสอบเบิ่งแล้วนะครับผมแอดได้ตรวจสอบเบิ่งแล้วเนาะนะครับก็คือในสูตรที่4นี่นะครับผมในสูตรที่4ของเฮานี่มันเลขเป็นเลข4โตนะครับบ่เป็นเลข3โตเนาะมันเลข3โตนั้นบ่ถูกนะครับผมดับไปที่เลข9นี่บ่ถูกนะครับผมในสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาแจกให้เพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับในสูตรของเขานั่นนะครับผม สำหรับในสูตรของเขาในสูตรที่4นี่นะครับผมก็คือหลักหมื่นหลักร้อยสองร้อยสามสิบสามนะครับผมหลักหมื่นร้อยสองร้อยสามสิบสามเนาะนะครับผมสำหรับในสูตรของเขานั่นนะครับผม หมื่นร้อยสองร้อยสามสิบสามนะครับผมในตัวนี้นะครับผมนี่เนาะนะครับในสูตรที่4นี่หลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นก็คือเลข1นี่ถูกแล้วนะครับผมหลักหมื่นเลข1ถูกแล้วนะครับผมแล้วก็102นะครับผม102ก็คือเลข6นะครับผมเลข6ถูกแล้วนะครับผมเลข6ตัวนี้เนาะแล้วก็103นะครับผม103นี่ก็ถึงแล้วเลข2มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เฮาบ่ได้เอามาใส่ก็คือหลัก10ครั้งที่3นะครับนี่ตัวนี้นะครับหลัก10ครั้งที่3เนาะตามสูตรเขาบอกว่าตัวสุดท้ายเป็นหลัก10ครั้งที่3นะครับนี่นะครับสูตรที่4หลัก10ครั้งที่3นะครับผมเนาะเดี๋ยวเฮาสิเอามาใส่นะครับผมเฮาบวกเลขบ่ครบนะครับขอบคุณเพื่อนๆหลายๆนะครับผมที่ กาเบิ้งแย่งซอยกันเนาะโอ้ยเป็นสารเพอไปทั่วทีบทั่วแดนนะครับเพื่อนๆมันจะต้องบวกเลข1นะครับผมหลัก10ครั้งที่3คือเลข1เฮาสิบวกเลข1เข้าไปเนาะนะครับผมบวกเลข1เข้าไป นะครับผมนี่นะครับผมมันจังที่ถึกนะครับเพราะว่าสูตรที่4น่ะมันมีเลข4โตเนาะนะครับผมเฮาเขียนมาบ่ครบนะครับ นี่นะครับบานเฮาบวกกันเลยนะครับ1บวก6เป็น7นะครับผม7บวก2เป็น9นะครับ9บวก1เป็น0นะครับผมเป็น0นะครับตัวนี้0ดับนะครับผมดับ0แล้วตัวนี้นะครับผมเฮาสิแก้นะครับผมเราจะแก้ นะครับผมมันได้ไปที่เลข0นะครับผมเพื่อนเนาะได้ไปที่เลข0ตัวนี้นะครับผมนี่ได้ไปที่เลข0นะครับผมตัวนี้มันก็ต้องดับไปที่0 1 3 4 6 7นะครับผมเฮาสิเอาเลข0มาใส่นะครับผมในตัวแทนเลขเก้านี่เนาะนะครับผม นะครับตัวนี้ก็ต้องเป็นเลข0นะครับผมตัวนี้เป็นเลข0นะดับไปที่เลข0นะครับผมเลี้ยวบานที่นี่เลขมันก็จะเหลือไปที่1 3 4 6 7นะครับ670นะครับตัวที่เหลือก็ต้องเป็น0นะครับ2 5 8 9นะครับผมมันต้องมีเก้าเนาะ เพราะว่าอยู่นี่มันบ่เลขดับนี่บ่มีเลขเก้านะครับบ่มีเลขเก้าเนาะเลขเก้าต้องไม่ดับนะครับผมนี่นะครับผม เลขมันก็สิไปที่ตัวนี้นะครับผม มันก็สิไปที่ 1 2 3 4 5 6นะครับผม4 5 6แล้วเลขมันจะต้องนะครับเหลือ4โตนะครับผมถ้าเหลือ4ตัวมันจะเหลือไปที่เลข0นะครับผมแล้วก็1 2นะครับ3 4 5 6นะครับ7 8 9นะครับผมตัวนี้ดับไปที่6โตตัวนี้ก็ต้องเหลือ4โตนะครับผม4ตัวนะครับผมมันต้องเหลือ4ตัวเนาะ นี่นะครับเนาะ นะครับผมเดี๋ยวเราสิลบเลข0ออกนะครับเพื่อนเนาะ นะครับเลข0ดับพะนะครับผม นี่นะครับผมเราจะลบเลข0ออกนี่มันสิเหลือ4ตัวแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับถูกต้องแล้วนะครับแก้ให้เพื่อนๆเลยเด้อนะครับผมดับหลักหน่วยล่างนะครับผมในสูตรที่4นี่เป็นเลข0นะครับเพราะว่าเอาเลขมาบ่ครบเนาะมันจะต้องเป็นเลข4โตนะครับเพื่อนๆนี่แก้ให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนเนาะเลี้ยวบานที่นี่นะครับผมสำหรับนะครับผมเฮาสิมาจับเลขเด่นนะครับผมเฮาสิมาจับเลขเด่นก็คือหลักหน่วยล่างนะครับผมว่าเลขเด่นของเฮาจริงๆนั่นมันได้ตัวใดแท้ๆนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเลขดับนี่ไปที่6ตัวเลขเด่นนะที่บ่ดับนะครับเลขที่บ่ดับก็คือ2589นี่เนาะ2589ในงวดนี้นะครับงวดวันที่16มิถุนายนนี้แล้วบานที่นี่สำหรับตัวนี้นะครับผมสำหรับเลขเด่นของเฮาชน15สูตรนี้ก็คือหลักหน่วยล่างนะครับผมชน15สูตรนี้เฮาจับชนกันเบิดเลยนะครับทั้ง15สูตรนะครับผมยังงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมเฮาจับชน15สูตรนะครับจับชน15สูตรนี้นะครับผม แล้วบานที่นี่เลขสูตรที่มันหลุดนะครับนี่นะครับผมสูตรที่หลุดนี่สูตรที่ว่ามีเลข2นะครับผม1 2 3 4 5 6นะครับผม6สูตรนี่บ่มีเลข2นะครับหลักหน่วยล่างนะครับ6สูตรนี่บ่มีเลข2แต่เลข2นะครับผมกะยังมาเด่นนะครับผมเด่นไปที่1กับ2นะครับเพื่อนๆเนาะเด่นไปที่1กับ2เลยนะครับเขาคือเก่านะครับเพื่อนๆเข้าคือเก่านะครับผมเลี้ยวบานที่นี่นะครับผม ในตัวนี้นะครับผมในเลขตัวนี้เฮาสิจับนะครับเฮาสิจับตามความเป็นจริงนะครับผมตามความเป็นจริงวัตถุโตอยู่นี่นะครับผมเหมือนงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมงวดที่ผ่านมานั้นจับวัตถุสูตรนะครับผมแต่มันมีสูตรหลุดอยู่ทั้งหมด6สูตรแต่เลขยังเข่าอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมเข้าไปที่เลข2นี่ครับมาเข้ากันเลยนะครับผมเนาะนี่นะครับผม1กับ2นี่เด่นไปที่9สูตรนะครับนี่9สูตรช่วงนี้มีแต่8ตะเกียบนะครับลดลงมาจากนี่เนาะเลขก็เข้าไปที่หลักหน่วยล่างออกไปที่02เลข2ตัวนี้เข้าไปที่หลักหน่วยนี่นะครับแล้วงวดนี้เขานับจริงๆนะครับผมนับจริงๆทั้งหมดแล้วนับจริงๆนับจังๆนะครับผมนับจริงๆนับจังๆนับวัตถุโตแล้วนะครับผมได้เลขไปตามนี้นะครับได้เลขไปตามนี้ นะครับ นี่นะครับได้เลขไปตามนี่เลยนะครับเลขหานี่นะครับผมมาถึง10สูตรนะครับผมเลขหาเนี่ยเขาเสียมานับอีกก็ได้เลขหาสำหรับเลขหานะครับผมเลข5มี1นะครับผมเลข5มี1 มี1นะครับผมแล้วก็มี2มี3นะครับผมแล้วมี4นะครับผมแล้วก็มี5นะครับผมแล้วมี6แล้วมี7แล้วมี8แล้วมี9แล้วมี10นะครับผมเลข5มีถึง10สูตรนี่นะครับผมเขาเขียนไปใน10สูตรนะครับเพื่อเลข5เลข4นะครับผมเลข4เลข4มีกี่ตัวนะครับเขานับได้9ตัวนะครับเลข4เขาสินับใหม่นะครับผมเขามี9ตัวเนาะ1นะครับเลข4 1นะครับ2 3นะครับผม3 3แล้วไม่มี4ไม่มีไม่มี ไม่มี5นะครับมีตัวที่5ไม่มีไม่มี6นะครับผมตัวที่6นะครับผมตัวที่7นะครับผมตัวที่8ตัวที่9นะครับผมเลข4มีถึง9สูตรนะครับผม9สูตรนี่นะครับผมเฮานับตามความเป็นจริงเลยนะครับเอาจริงๆจังๆเลยแล้วร่องโต2ตัวนี่ก็คือเลข1กับเลข0นะครับเลข1กับเลข0มี8นะครับมีอย่างละ8สูตรนะครับเพื่อนๆเนาะเลข1กับเลข0มีอย่างละ8สูตรบานที่นี้เฮาจะมานับเลข1นะครับเลข1 1นะครับผม2นะครับ1 2ไม่มี3ไม่มี4นะครับผมไม่มี5มี6นะครับผมมี7มี8นะครับผมมี8ไม่มีไม่มีไม่มี มี8นะครับเลข1มี8เลข0นะครับผมตัวที่มันใกล้เคียงกับเลขเด่นเนาะกับเลข0มีมา8สูตรเลข0นะครับเพราะสิมานับเลข0เลข0มี1มี2มี3ไม่มีมี4ไม่มีไม่มีมี5มี6มี7มี8ไม่มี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 มี8นะครับผมเลข0มี8เพราะฉะนั้นนะครับผมเลขมันสิเด่นไปที่เลข5นะครับผมเด่นไปที่เลข5รอง4นะครับสูสีคู่ขี้4กับ5นี่นะครับผม4กับ5เลข3มา7สูตรเท่านั้นนะครับผมนับตามจริงๆแล้วนะครับ เลข3มา7สูตรนะครับเพื่อนๆมา7สูตรเลข3นับเบิ่งอีกก็ได้1นะครับผมตัวที่1สูตรที่2ไม่มี ไม่มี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 ไม่2นะครับมี2มี2แล้วก็ไม่มีมี3มี4มี5นะครับผมมี5แล้วก็มี5ไม่มีมี6มี6แล้วก็มี7นะครับผมนี่นะครับผมเลข3มี7ตัวนะครับนี่นะครับเลข3มี7ตัว นี่นะครับผมมันมี7ตัวเลข3นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่เลข3ตัวนี้มันเป็นร่องเลข1กับเลข0เฮาสิบ่เอานะครับผมเฮาสิเอาเลขที่มันใกล้ที่มันเป็นตัวร่องกันลงไปนั่น3ตำแหน่งนะครับผมก็คือ 890นี่890นี่เนาะ1098นี่นะครับ5401นะครับผมนี่เฮาสิเอาตัวนี้นะครับ5401นะครับเพื่อนๆแต่ว่าตัวเด่นที่สุดก็คือเลข5นะครับสูสีเลข4แต้มเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับผมหลักหน่วยของเฮาสิได้มา4ตัวนี่5401แล้วนะครับผม5401แล้วเฮาสิมาจับเทียบใส่กับตัวนี้นะครับผมเฮาสิมาจับเทียบใส่กับ ตัวที่เฮาสิเฮ็ดเป็นตัวหลักนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะเฮานับรวมเรียบร้อยแล้วนะครับผมในสูตรหลักของเฮานี่ก็คือ78905นี่นะครับ78905นี่เฮานับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือสูตรที่8นี่นะครับสูตรที่8เป็นสูตรหลักนะครับผม78905นี่เนาะ78905นี่นะครับผมเฮาเอาเป็นสูตรหลักนะครับผมนี่ตัวนี้แต่เฮาก็นับรวมไปใส่กับตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮานับใส่กับตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วบานที่นี่เฮาจับสูตรเต็มนะครับเฮาจับสูตรเต็มเฮาจับตัวนี้นะครับผม25คู่นี่เฮาใส่สูตรหลัก2สูตรนี่นะครับผมเนาะนี่นะครับเฮาจับชุดเต็มและ25คู่แล้วบานที่นี่ตัวนี้5401มันสิเป็นหลักหน่วยนะครับเป็นหลักหน่วยก็คือ5401นะครับผมอันนี้คือเลขเด่นนะครับผม5401นะครับผมจับชนสูตรนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจับชนสูตรนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ตัวนี้ ก็จับชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในตัวนี้เนาะเลี้ยวบานที่นี่นะครับผมในหลักหน่วยตัวนี้เฮาเบิ่งเลขเด่นนะครับนี่คือเลขเด่นตัวนี้นะครับผมเลี้ยวบานที่นี่เฮาสิมาเบิ่งเลขดับนะครับเลขเด่นของเฮาได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเด่นไปที่เลข5นะครับผมเด่นที่สุดคือเลข5ตัวร่องก็คือ4นะครับผมแล้วก็ร่องลงไปอีกก็เป็น0กับ1นะครับเพื่อนๆรองลงไปเป็น0กับ1แล้วบานที่นี่นะครับในเลขดับของเฮานั่นนะครับในเลขดับของเฮาในงวดนี้นะครับงวดวันที่16มิถุนายนนี้นะครับผม นี่นะครับที่เฮาแก่เมื่อกี้นี่เนาะเฮาแก่เพื่อนๆเมื่อกี้นี่นะครับผมมันก็ดับไปถึง6ตัวนะครับผม1 3 4 6 7 0นะครับผมดับไป6 3 4 6 6 1 3 4 6 7 0ตัวที่มันเหลือก็คือ2 5 8 9นะครับผมตัวที่เหลือเนาะ2589เฮาเสียวมาเขียนเสนี่นะครับผมหลักหน่วยเด้นะครับตัวที่เหลือจากบ่ดับนะครับผม2589นะครับผม2นะครับผม5 8 9นะครับนี่คือตัวที่บ่ดับนะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่นะครับผมถ้าเฮาจับมาเบิ่งกับสูตรตัวนี้นะครับผมจับเทียบกับสูตรหลักใดนะครับผมจับเทียบใส่กันนะครับผมว่าตัวที่ไม่ดับ กับตัวเด่นนะครับผมอันนี้ตัวที่ไม่ดับกับตัวเด่นมันมีตัวใดแน่ที่มันคือกันนะครับผมในเลขตัวนี้นะครับมันสิเป็นไปตัวอื่นไปเป็นไปบ่ได้นะครับผมก็คือเลขนะครับผม5นะครับผม นี่นะครับผมมันสิมาตัวนี้นะครับมันจะไปที่เลข5เนาะนี่นะครับเลี้ยวบานที่นี่เลขอยู่นี่นะครับผมเลข4กับบ่ชนเลข0กับบ่ชนเลข1กับบ่ชนนะครับเลข2นี่กับบ่ชนนะครับ บ่ชนตัวนี้นะครับตัวที่เฮาไล่ออกมาแล้วนี่นะครับเลขเด่นทั้งหมด4ตัวนี้นะครับ เลขเด่น4ตัวนี้เลขที่ไม่ดับนี่นะครับผมมีเลข5ตัวเดียวเท่านั้น ที่มัน มาได้นะครับผมมันมาได้ก็คือมันชนกันกับตัวนี้เลขเด่นกับเลขที่ไม่ดับชนกันที่เลข5นะครับมันเป็นอย่างอื่นไปบ่ได้นะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับผมมันก็สิเป็นแบบนี้เป็นมาแบบนี้เลย นะครับ เพราะว่าเลข2สูตรนี่จับเทียบกันนะครับผมตัวนี้ก็เทียบกับตัวนี้เรียบร้อยแล้วนับรวมแล้วนะครับแต่เฮาเป็นสูตรหลักก็คือชุดเต็มตัวนี้ซื่อๆนะครับเนาะ บานที่นี่เลขตัวนี้มันสิได้ไปที่เลข5โดยที่บ่ปฏิเสธบ่ได้เลยนะครับ นี่มันชนกันไปที่เลข5นี่ปฏิเสธบ่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเพื่อนเลขหลักหน่วยบนนะหลักหน่วยล่างนะครับเลขหลักหน่วยล่างของเฮาเฮาก็สิให้เพื่อนๆไปที่เลข5เลยนะครับผม ไปที่เลข5นะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับเพื่อนๆไปที่เลข5หลักหน่วย นะครับผม หลักหน่วยล่างไปที่เลข5แล้วที่นี่หลัก10นะครับผมในหลัก10นั่นนะครับในเลขเด่นหลัก10นั่นนะครับในงวดนี้นะครับเพื่อนๆในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมเด่นไปที่2ตัวคือ9กับ0นะครับจับชน8สูตรเด่นไปที่9กับ0นะครับเนาะ9กับ0แล้วบานที่นี้เลข0ตัวนี้เขาไปที่หลัก10ออก02งวดนี้นะครับได้ไปที่7กับ8นะครับมาถึง7ตัว2ตัวเท่ากันเลย7กับ8นะครับผมเลขที่เด่นนะครับตัวนี้คือเลขเด่นจับชน8สูตรนะครับ ได้7กับ8มาเท่ากัน7สูตรแล้วบานที่นี่สำหรับเลขดับนะครับ สำหรับดับหลัก10ล่างนะครับเพื่อนๆดับหลัก10ล่างงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานี่นะครับผมเลขดับไปที่6ตัวเหลือ4ตัวนี่นะครับคือ0 2 4 9นี่เลข0ตัวนี้เข้ามาที่หลัก10ล่างออก02นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวดนี้นะครับเหลือเลขไปที่นะครับที่บ่ดับคือ1 2 5 7เลขที่ดับก็คือ0 3 4 6 8 6 9 8นี่นะครับเนาะ3 4 6 8 9นี่แหละแล้วก็บ่ดับก็คือ1 2 5 7นะครับ1 2 5 7นะครับเพื่อนๆตัวนี้ได้7กับ8นะครับผมเลขเด่นได้7กับ8เท่าเสียวมาเขียนใส่นี่นะครับผมเลขเด่นนะครับเพื่อนเนาะเลขเด่นได้7กับ8นะครับผม ได้7กับ8นะครับผม นี่นะครับมันเข้าสูตรหลักนะครับ มันเข้าสูตรหลัก7กับ8เข้าสูตรหลักนะครับเพื่อนๆเนาะได้7กับ8เพียง2ตัวเท่านั้นแล้วเลขนะครับที่มันดับนะครับที่เลขที่ดับ นะครับแล้วก็เลขที่บ่ดับนะครับเพื่อนๆเนาะเลขที่ไม่ดับเหลือดับแล้วนะครับเหลือดับนะครับบ่แม่นเลขเด่นเด้แต่ว่าเลขมันเหลือดับเนาะก็คือตัวนี้นะครับผมในงวดนี้ได้ไปที่1257นะครับผมเลขเหลือดับได้ไปที่1257นะครับเพื่อนๆ1257นะครับ1 2 5 7นี่คือเลขเหลือดับนะครับเลขเหลือดับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเลขเด่นตัวนี้เลขเหลือดับตัวนี้ไม่ใช่เลขเด่นนะครับเหลือจากเลขดับนี่จังเป็นเลขเด่นนะครับ7กับ8นี่คือเลขเด่นนะครับเลี้ยวบานที่นี่นะครับผม เลขอยู่นี่นะครับผมมันกะสิคือกันไปอยู่ที่เลข7นะครับผมเพื่อนเนาะ ไปที่เลข7เพราะว่าเลข7กับ8ตัวนี้นะครับผมมันสิคือกันไปที่เลข7ตัวนี้ นะครับ โดยที่ปฏิเสธบ่ได้เลย นะครับผมแล้วก็มาคือสูตรหลักอยู่คือเลข7นะครับ เลข7นี่นะครับผมเลขมันสิออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าเราจับตามสูตรจริงๆแล้วมันจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับหลัก10นะครับมันก็สิไปที่เลข7นะครับ หลัก10สิไปที่เลข7นะครับเพื่อนๆเนาะ หลัก10จะไปที่เลข7นี่นะครับ เลขหลักหน่วยจะไปที่เลข5นะครับผมหลักหน่วยจะไปที่เลข5นี่นะครับมันสิออกมาเป็นแบบนี้นะครับมันก็สิได้หลัก10ไปที่เลข7หลักหน่วยไปที่เลข5นะครับเพื่อนๆนี่คือเลขกลางนะครับผมแล้ววันที่นี่ตัวร่องลงไปนั่นก็คือเป็นเลขที่401นะครับผม401นี่นะครับผมก็สิเป็น74 75 74 70 71 85 84 80 81นะครับผม74นะครับผมก็สิเป็น74เนาะ ในตัวนี้ในสูตรนี้มันก็สิเป็น75แล้วก็70อยู่ในสูตรที่มี0นะครับผมมี0ตัวร่องนี่คือ0นะครับ มี0มันก็สิไปที่7570นะครับผมเนาะอยู่ในนี้มันสิมี7570นะครับผม7570นี่นะครับ7570 7570นะครับ8580นะครับอยู่นี่มันบ่มี1นะครับไม่มี1มีแต่5กับ0ในสูตรหลักนี่ นะครับ1ไม่มี ครับ แล้วก็มีเลขหาอยู่นี่แล้วก็มีเลข0เพราะฉะนั้นนะครับผมเฮากสิให้เป็นตัวร่องไปที่70นะครับผม นี่นะครับผม70อันนี้เฮาเอาตามตัวนี้บ่เกี่ยวกับเลขดับนะครับเอาตามเลขเด่นของเรานะครับตัวร่องนะครับผมแต่ว่าตัวนี้บ่ดับนะครับแล้วก็ชนเด่นพร้อมนะครับไม่ดับชนเด่นอันนี้ก็ไม่ดับชนเด่น นะครับแล้ววันที่ตัวนี้มันกสีมาเข้าในสูตรหลักเป็นตัวร่องนะครับเป็นตัวร่องนะครับ เป็นตัวร่องใน2คู่นี้นะครับผม70 80แล้วกับ85นะครับผม85แล้วก็75มันก็สิเป็นเลขอยู่นี่เพราะว่าเลขสูตรหลักนี่มีแต่ชนที่ตัวนี้นะครับผมชนที่ตัวนี้นี่นะครับตัวนี้ตัวที่เหลือไม่ดับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเด่นนะครับผมตัวนี้เป็นเด่น นะครับ 4กับบ่มีนะครับผมอยู่ในสูตรหลักบ่มี4นะครับแล้วก็1กับบ่มีอยู่ในสูตรหลักนะครับ มีอยู่ในสูตรหลักก็คือ5กับ0นะครับผม5กับ0 2ตัวนะครับ5กับ0 2ตัวเท่านั้นนะครับอันนี้คือเลขเด่นนะครับผมแต่เลขดับนี่มันสิดับไปตัวนี้นะครับดับไปตัวนี้ มันสิดับไปที่เลข0เลขยังดับไปเบิดแล้วเหลือ2 5 8 9เท่านั้นที่บ่ดับนะครับถ้าเลขที่ไม่ดับ2 5 8 9มันสิมาส้นสูตรหลักนี่ก็คือนะครับผมเพื่อนเนาะมันสิมาส้นสูตรหลักก็คือนี่นะครับผม5นี่นะครับแล้วก็8แล้วก็9นี่นะครับผมนี่นะครับตัวเลขดับนะครับจะมาส้นนี่นะครับผม5 8 9เลขเด่นสิมาส้น5กับ0เลขดับสิมาส้น5กับ5 8 9นะครับผมเลขมันก็สิไปที่4ตัวนะครับผมนี่นะครับ4ตัว มันจะเด่นไปที่4ตัวถ้าเป็นตัวรองนะครับถ้าเด่นจริงๆก็คือเลข5นะครับเนาะ ถ้าเด่นจริงๆคือเลข5ถ้าเป็นตัวรองมันก็จะเป็น78 79 70 75นะครับผม นี่ครับผม78 79 70 75นะครับผม นี่นะครับ78เนาะมันจะไปที่78นะครับผม79นะครับผม70 75นะครับแล้วบานที่นี่เลข8เป็นตัวรองนะครับอยู่นี่เนาะหลัก10เลข8เป็นตัวรองนะครับผมตัวเด่นก็คือเลข5มันก็สิไปที่85นะครับผมตัวรองลงมาก็สิเป็น80นะครับแล้วก็89 88นะครับผม89นะครับตัวเบิ้ลเขาเบาซะนะเอาเบานะครับผมเนาะก็สิเป็น89นี่นะครับเลขสีเด่นไปอยู่1 2 3 4 5 6 7 7คู่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ7คู่นี้นะครับผมที่เด่นที่สุดแล้วนะครับผมในเลขล่างนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเอาใจเพื่อนๆไปแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอาแม่นยังไงก็ดีนะครับผมเพื่อนๆเลขของเฮานี่บ่ทันหลุดนะครับผมเลขนั้นมันบ่ทันหลุดนะครับผมยังไม่หลุดเลยนะครับผมเฮาก็เลยนำเสนอให้เพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางว่ามันสิเป็นไปได้หรือไม่นะครับเพื่อนๆมันสิเป็นมีความเป็นไปได้มากน้อยส่ำใดนะครับผมยังไงก็ดีนะครับผมในเลขหลักหน่วยล่างนั่นนะครับผมดับหน่วยล่างนั้นเฮากะแก้ให้เพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะสูตรที่4นี้ต้องมี4ตัวนะครับผมต้องมี4ตัว ต้องเอา1มาใส่นะครับผมหลัก10ครั้งที่3ต้องเอา1มาใส่เป็นเลข0นะครับถูกต้องแล้วนะครับเพื่อนๆทักท้วงมาเป็นเลข0จริงๆนะครับผมในตามสูตรของเขาที่ให้เพื่อนๆไปก็คือในสูตรที่4เนาะนี่คือสูตรนะครับดับหลักหน่วยล่างนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมในเลขหลักของเขานี่ก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับผมได้ไปแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวนะครับผมในคลิปต่อไปเฮาก็จังคอยมาเบิงแต้มร่วมนะครับผมแต้มร่วมเลขล่างเนาะเพราะว่าเลขล่างแต้มร่วมของเฮางวดที่ผ่านมาน่ะมันหลุดนะครับเฮาก็ต้องประมวลผลใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมยังใดกะให้ฝากให้เพื่อนๆไว้นี่ครับผมก็คือชุดนี้นะครับเด่นไปที่หลัก10คือเลข7เด่นไปที่หลักหน่วยคือเลข5นะครับผมจับคู่แล้วได้75นะครับผมจะเข้าแต้มหรือไม่นะครับผมเพื่อนเฮาจังคอยมาคอยลุ้นกันอีกนะครับผมแต่ว่าเลขของเฮานี่นะครับให้ไปนี่นะครับชุดร่องลงไปก็คือนี่นะครับผมชุดรองลงไปทั้งหมดนี่ร่วมกับชุดเด่นพร้อมนี่ไปทั้งหมด7คู่นะครับผม7คู่แต่ว่า7คู่ก็สิเด่นไปที่75นะครับผม75กับ85ตัวรองก็เป็น70 0 7 9 8 9 7 7นะครับผมมีเท่านี้เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดก็ช่วยเพียงสำนีนะครับผมในคลิปต่อไปเฮาก็จังคอยมาเบิงเฮาสีมา เอาแต้มร่วมนะครับผมแล้วก็เลขบนนะครับผมในเลขบนเนาะนะครับเฮาจังคอยสีมาจับเลขบนนะครับจับคู่เด่นนะครับชุดเด่นเลขบนนะครับเพื่อนๆเนาะเอานี่ก็เลขล่างให้เพื่อนๆไปเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้แอดเสียไว้เพียงสำนีเด้อนะครับผมเพื่อนๆสีลาไปเลยนะครับย่ำค่ำย่ำมืดนะครับมาพอกันย่ำมือแรงนะครับเพื่อนๆย่ำมือแรงนะครับผมว่าอยากลูกอยากเต่านะครับง่วงกล้วยว่าท่านเขาคอเขารักอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมก่อนนอนก็จังเบิ่งก็ได้นะครับเพื่อนๆเนาะก่อนนอนค่อยดูก็ได้นะครับเพื่อนๆเอาสำหรับคลิปนี้แอดเสียไว้เพียงสำนีสีลาไปเลยนะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาคอยทุกคนอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงอองตองคือเก่าเด้อนะครับเพื่อนๆเนาะเอากะเสียไว้เพียงซ้ำนี้สวัสดีครับ